สวัสดีครับ วันนี้พามาดูวิธีเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับ HP Inkjet นะครับผมเป็น รุ่น 315 หรือว่า 310 410 415 นะครับ หน้าตาคล้ายๆกันนะครับทำเหมือนกันหมดนะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับ ให้เรา ไปเช็ค น้ำหมึกที่สายแท้งของเราก่อนนะครับ ว่า หมึกอ่ะมันเต็มสายไหมนะครับ ขั้นตอนการเช็คนะครับ ก็ให้เรา ขันน็อตนะครับ ถอดชุดสแกนนะครับ ขันน็อต4ตัวนะครับ ก็คือ1ตัว 2ตัว แล้วก็3ตัว 4ตัวนะครับผมก็ ทำการขันน็อตเลยนะครับผม4ตัวแล้วจะสามารถถอดชุดสแกนชุดนี้ออกได้นะครับ จะเป็นน็อต6เหลี่ยมนะครับตัวนี้ ทำการขันเลยครับ พอเราขันน็อตครบ4ตัวแล้วนะครับ เราจะสามารถยกชุดสแกนขึ้นได้แบบนี้นะครับ แต่ว่ามันจะติดที่สายแพนะครับ ก็ให้เราปลดสายแพอยู่ ฝั่งนี้ออกนะครับ มันจะมีสายแพ เห็นไหม นะครับ สายแพ2เส้นนะครับ ก็ให้เราปลดสายแพ2เส้นนี้ออกนะครับ ก็สามารถยกชุดสแกนชุดนี้ออกได้นะครับสายแพเส้นสี ขาวกับสีดำนะครับ ก็ทำการปลดออกเลยนะครับ ครับพอเราปลดออกแล้วนะครับ เราจะยกชุดสแกนขึ้นได้แบบนี้เลยนะครับ ก็เอาออกมาวางไว้นะครับ ก็มาเช็ค สาย มาเช็คหมึกที่สายเรานะครับ สายตัว แทงเรานะครับ ว่ามันไหลย้อนไหมนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็สีนะครับ ก็ไหลย้อนอยู่นิดนึงนะครับ ก็ ทำการไล่ ระบบหมึกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนตลับใหม่นะครับ ก็ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอาสลิงนะครับ มาเสียบที่ จุดนี้นะครับ แล้วก็ ดูดไล่ระบบหมึก มาเลยนะครับ นี่ครับทำเสียบเข้าไปแบบนี้แล้วก็ทำการดูด หมึกมานะครับ ดูดทุกสีนะครับทำการดูดมาทุกสีนะครับ พอมันมีหมึกไหลมาหาสลิงเราก็พอนะครับ เห็นไหมครับ ก็เต็มทุกเส้นนะครับผมหมึกก็ไหลมาเต็มทุกเส้นแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ กดหัวพิมพ์ ตัวเก่าออกเลยนะครับ ก็ ทำการกดนะครับ กดลงนะครับหัวพิมพ์ตัวเก่านะครับ ก็กดลงแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็เตรียมหัวพิมพ์ตัวใหม่เลยนะครับ ถอนหัวพิมพ์ตัวเก่าออกแล้วก็เตรียมหัวพิมพ์ตัวใหม่นะครับ ก็คือหัวพิมพ์ตัวใหม่นะครับ ก็ถอดออกจากถุงเลยนะครับ นี่นะครับหัวพิมพ์ตัวใหม่นะครับ ก็ถอดจุกสีส้มออกนะครับแล้วก็เอา พลาสติกตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับวิธีใส่นะครับก็ดันเข้าไป ตรงๆนะครับ พอดันเข้าไปแล้วนะครับเราก็ใช้แรงดันนิดนึงนะครับมันก็จะเข้าล็อกของมันนะครับสีจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับดำจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปตรงๆนะครับ ดันเข้าไปตรงๆแล้วก็ใช้แรงนิดนึงนะครับดันมันก็จะเข้าล็อกดังแก๊กนะครับ ทีนี้เราก็ เลื่อน หัวพิมพ์มาฝั่งซ้ายสุดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้หมึกมันไหลย้อนนะครับ ก่อนที่เราจะกด ฝาลงนะครับดูสปริงให้ลงล็อกเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็กดฝาเข้านะครับผมเห็นไหมหมึกก็จะไม่ไหลย้อนนะครับ โอเคครับผม ทีนี้เราก็ทำการประกอบชุดสแกนนะครับเสียบสายแพให้เรียบร้อยนะครับระวังสายแพลอกสายแพหักนะครับเวลาประกอบนะครับผม นี่นะครับพอเราประกอบเสร็จเราก็ขันน็อตอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเรามาเทสดูกันนะครับ ต่อไปขั้นตอนนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ใส่กระดาษให้เรียบร้อยนะครับ ใส่กระดาษอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ดูที่ หน้าจอของเรานะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดไปที่ปุ่ม กระดาษนะครับค้างไว้นะครับ นี่ครับพอหน้าจอขึ้นตัว R นะครับก็ปล่อยมือได้เลยนะครับ เครื่องมันจะทำการ ปริ้น เป็น โปรแกรมอะไรสักอย่างนะครับของหัวพิมพ์ครับปริ้นออกมานะครับผมเดี๋ยวรอดู นี่ครับมันก็จะปริ้น ออกมาแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นโปรแกรมการตั้งค่าหัวพิมพ์นั่นนะครับตอนนี้ เพราะว่า เวลาเราเปลี่ยนหัวพิมพ์ทุกครั้งนะครับมันจะให้เรา เซตหัวพิมพ์ทุกครั้งนะครับ พอมันปริ้นออกมาได้แบบนี้แล้วนะครับเห็นไหมมัน บอกเรานะครับ ให้เอา แผ่นนี้ครับไปถ่ายเอกสารนะครับ ก็ให้วางจุดนี้นะครับจุดนี้ที่มุม ด้านขวาด้านหน้านะครับ ก็ทำการเอาใส่เลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ เห็นไหมจุดนี้นะครับวาง มุมนี้นะครับ ก็วางให้ตรงนะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็กดถ่าย เอกสารนะครับ หนึ่งครั้งนะครับผม ก็รอนะครับ เครื่องมันก็จะสแกนนะครับ ปรับค่าของมันนะครับพอมันเสร็จเดี๋ยวหน้าจอมันก็จะขึ้นปกตินะครับเดี๋ยวตอนนี้รอก่อนนะครับ นี่นะครับมันก็ขึ้นทำการรีเซ็ตเสร็จแล้วนะครับมันก็ขึ้นหน้าปกติแบบนี้นะครับผมขึ้นหน้าจอขึ้นเป็นเลข0นะครับก็ให้เราทำการปิดเครื่องหรือว่าจะใช้งานต่อได้เลยนะครับผม โอเคครับผม ง่ายๆนะครับวิธีเปลี่ยนหัวพิมพ์รุ่นนี้นะครับผมถ้าใครอยากซื้อมาเปลี่ยนเองก็ ลองดูคลิปนี้แล้วก็ไปตัดสินใจซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ